ก็เดี๋ยววันนี้มาแนะนำนะครับผม เป็นตัวคูโบต้านะครับ R112 นะครับเป็น Skyroad R112 นะครับผมจะให้ดูรอบๆเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น2แถว2แถวเหมือนกันครับ2แถวดูจากนิ้วเกี่ยวนะครับดูจากช่อง2แถวนะครับกว้างประมาณสัก80 เซนนะครับนะครับ ตั้งก็ ยกคอด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้สามารถยืดคอซ้ายขวาได้นะครับ โดยการใช้หมุนตัวนี้นะยืดคอได้นะครับผมนะยืดเก็บคอซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้นะครับผมนะก็ปรับเอานะครับอยากเก็บซ้ายเก็บขวานะครับผม ตู้นะครับเวลายกตู้นะฮะใช้ยกตรงนี้นะเข้ามาใกล้ๆนะฮะ ให้ยกตรงนี้ขึ้นก่อนยกตรงนี้ขึ้นก่อนนะ แล้วถึงจะเปิดขึ้นมาได้นะครับผมนะด้านในก็อยู่สภาพสวยงามนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็หยอดน้ำมันให้แล้วนะครับก็เช็คตู้ทำความสะอาด ข้างในนี้ไม่มี ข้าวอยู่เลยนะครับเพราะเราทำเช็คทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับผมแล้วมาดูฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้งานน้อยนะครับใช้งานอยู่แค่200ชั่วโมงเองนะครับผม200กว่าชั่วโมงเองนะ ตัวนี้เป็นตัวนะครับ DW นะครับ2ถัง2ถังเก็บนะครับตัวนี้เดี๋ยวเป็นเครื่อง3สูบดีเซลนะครับผม นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะเอา กระบะนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ทำงานยังไงนะครับ ผมก็เริ่มต้นในการ เหยียบตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเท้าขวานะเหยียบในการเพื่อสตาร์ทนะครับ สวิตช์กุญแจอยู่นี่นะครับผมนะ แต่ระบบไฟนะครับผม จอยสติ๊กในการโยกนะครับผมโยกลงโยกขึ้นนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมนะปกติ นะดูชั่วโมงการใช้นะครับ215ชั่วโมงนะครับผมนะ ตัวนี้พอทับมาทางด้านซ้ายนะครับผมตัวนี้เป็นคันเร่ง นะไต่กระเต่านะครับผม แล้วก็ ตัวชุดเกียร์จะมี2ชุดนะฮะชุดหลักคือชุดนี้นะครับชุดเกียร์คือชุดนี้ชุดหลักนะครับเกียร์ช้านะครับเกียร์กลางเกียร์เร็วนะฮะจะเว้นช่องว่างไม่เป็นตัว N ด้วยนี่ N นะครับ N นะถ้าเข้าตัว N นี่คือเกียร์ว่างนะครับพอเข้าชุดหลักเสร็จนะครับแล้วเราเข้ามา control ตัวนี้นะฮะเป็น control ตัวเดิน speed นะครับ3 speed เดินหน้านะครับ1 speed ถอยหลังนะครับผมแล้วก็จะมีระบบ auto ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยกคอนะครับยกคอรวงเป็นระบบไฟฟ้านะครับ และอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเกี่ยวข้าวนะครับจะมีชุดเกี่ยว ช้าเกี่ยวช้ากับเกี่ยวเร็วนะครับให้เลือกสับเอาว่าช้าหรือเร็วนะครับตัวชุดเกี่ยวเนี่ยจะทำงานเร็วกับทำงานช้านะมีแค่นี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับยกอันเดียวนี่เป็นตู้นวดครับยกอันที่2คู่กันอันนี้เป็นเกี่ยวนวดนะครับ แล้วก็ด้านหลัง จะมีตัวนี้ control ตู้นะครับเป็นคนชุดลมตู้นะครับมี2อันนะครับลมหน้าลมหลังนะครับ ตัวสับฟางจะถัดขึ้นไปตัวนี้ครับจะเป็นตัว นะครับไม่สับฟางกับสับฟางนะครับเลือกเอาช่องใดช่องหนึ่งนะครับผมนะเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวถือกล้องเดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับผมเดี๋ยวขับให้ดูนะสตาร์ทเครื่องขยับให้ดูนะ เริ่มต้นนะครับผมเราก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับผม เหยียบก่อนครับแล้ว ตู้ไม่ติดช่างมันครับไม่เป็นไรสตาร์ทจะตาร์ทให้ดู สตาร์ทติดค่อนข้างง่ายนะครับผมนะ เราก็ยกขึ้นมายกงาขึ้นหน้าลงได้นะครับปกตินะครับ เร่งเครื่องนิดนึงนะครับผมแล้วเราจะเปิด ไฟหน้านะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินหน้าดูครับเหยียบคลัตช์ไฟหน้าปุ๊บเดิน เดินนุ่มๆนะครับผมนะโอเค ตัวแท็กเนี่ยครับอยู่ในสภาพที่ยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับผม นะแท็กเนี่ยก็อยู่ ตีว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวแล้วอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวากดแรงๆนิดนึงนะครับใช้แรงนิดนึงนะ ไม่ค่อยเลี้ยวอันนี้นะครับผมนะ โอเคนี่เกี่ยวเนิบๆเนิบๆนะครับเราจะใช้จอดกันปุ๊บเราสับจากเกียร์เดินช้านะครับสับมาเป็นเกียร์ N นะครับผมเพื่อเราต้องการอะไร เราต้องการขึ้นตู้นวดครับนะเราโชว์ตู้นวดนะนี่ตู้นวดนะครับผมตู้นวดทำงาน มันจะดังเพราะเราต้องเร่งเครื่องนิดนึงนะ โอเคถ้าเราเร่งเครื่องถึง ไฟจะร้องดับนะครับผมแล้วเราก็เล่นตัวเกี่ยวข้าวนะครับ จะเกี่ยวข้าวแล้วแต่ไม่ทำงานจนฝ่าเราจะสับเกียร์เดินหน้านะครับผมสับเกียร์เดินนะครับตัวเดินเดิน1 2 3 speed เอาเลยครับ เดี๋ยวชาร์จจิตเร็วนะครับเลือกเอาเลยนะครับนะถ้าเราจะเปลี่ยน speed สับตัวนี้เปลี่ยน speed ปุ๊บ เอ้ย ปุ๊บนะครับปุ๊บเห็นไหมเร็วเลยไหมครับ speed เร็วเลยไหมฮะ อ๋อสำหรับเกี่ยวข้าวเร็วๆข้าวหนาๆนะครับผมแล้วก็เกี่ยวเร็วได้นะครับ นะถ้าเป็นข้าวล้มหรือข้าวอะไรก็นะให้เป็นช้าๆไปนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเข้าตู้นวดมันหนาเกินไปนะครับต้องเหยียบคลัตช์กันนะแล้วสับให้แน่นสับให้ดีๆนะครับมันจะเร็วเห็นไหม ให้เกี่ยวเร็วไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ข้าวเราอ่ะมันเกี่ยวช้าแล้วมันติดคอนะครับผมถ้าดูโดยรวม นะครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับผมนะ โอเคนะ เดี๋ยวยกคอนะเดี๋ยวยกนี้ให้ดูนะครับ นี่นะ ยกตัวเกี่ยวคอรวงให้ดูนะนี่ยกให้สูงนะครับตัวนี้เกี่ยวข้าวประมาณเมตร20เมตร30เมตร40น่าจะพอไหวถ้าเป็นข้าวล้มได้เต็มที่ประมาณความยาวนะประมาณเมตร20โอเคแล้วพอแล้วนะครับผม นะนี่ปรับขึ้นปรับลงได้ปกตินะครับผมนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะคะ รีวิววันนี้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าขายยังนะฮะรีวิวนี้ขายแล้วนะครับผม ขายแล้วนะฮะอันนี้ขายแล้วถ้าใครอยากได้จับจองรุ่นใหม่ๆสวยๆอย่างนี้นะครับก็ติดต่อมาทางผมช่างเบิร์ดได้ครับยังมีรถคันอื่นอยู่นะฮะแต่คันนี้ขายแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้เราก็ดับเครื่องนะครับผมเราก็จะมีตัว สวิง <laughs> ตัว ดึงดับครับผม อัตโนมือนะครับผมนะพูดตรงๆคือใช้อัตโนมือครับผมนะทำไมต้องอัตโนมือ ลูกค้าสั่ง นะดับง่ายดีนะครับผมโอเคนี่สลิงทำใหม่ๆเลยนะครับเราไม่โกหกลูกค้าเราพูดกันตรงๆนะฮะ สวิตช์ไฟฟ้าพัง ไม่ <laughs> เป็นไร โอเคมาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ใช้งานน้อยมากน้อยมากน้อยมากอันนี้เครื่องยนต์สดๆนะครับ ตอนนี้หม้อน้ำเราเปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับน้ำมันเครื่องเราก็เปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับดูน้ำมันเครื่องกันก่อนดีกว่า ดำหรือใสใสหรือดำใสหรือดำดำหรือใสมาดูกันแตะนิ้วครับหนึ่งที ปึ๊บเห็นไหม ยังใสอยู่เลยครับ ลื่นปึ๊ดนะครับผมนะ น้ำมันเป็นน้ำมันเครื่อง 10W30 นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็เราก็เช็คระบบให้เรียบร้อยพร้อมจะส่งนะครับผมลูกค้ารออยู่นะครับลูกค้าไม่รีบเลยนะครับ ซื้อตอนนี้ เกี่ยวสิ้นปีนะฮะไม่รีบเลยนะฮะถ้าใครอยากได้รถ <laughs> ก็รีบนะครับเดี๋ยวจัดให้ไม่พอนะมาดูรวมๆกันอีกหน่อยนิดนึงนะครับก็ที่สำคัญเราก็จะเน้นตรงนี้นะก็คือตรงบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้มันต้องดึงแล้วก็ทำความสะอาดนี้นะอย่าลืมปิดนะครับตรงนี้เราก็ดึงนะเพื่อทำความสะอาด คือเน้นเลยคือเน้นเรื่องทำความสะอาดครับเพราะว่า ของญี่ปุ่นที่มาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีขยะเยอะมากเลยครับ โอ้ยดึงไม่ออกโทษที ปึ๊บนี่นะเนี่ยเราก็ล้างแล้วเกลียวก็ยังสมบูรณ์สวยอยู่นะครับผม ก็เวลาไปใช้งานลูกค้าอย่าลืมปิดแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ ระบายข้าวด้านล่างนะครับผมก็เลิกใช้งานแล้วก็เปิดไว้ให้หนูมันเข้าไปนะครับผมตัวนี้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผมทำความสะอาดตัวนี้ทำความสะอาดครึ่งวันนะ คือ รถเกี่ยวคันนี้เพิ่งขึ้นมาจากนาญี่ปุ่นแล้วก็สอยมาเลยนะฮะ สอยมาเลยแล้วขี้โคลนขี้ดินเยอะมากนะครับผมก็ โอเคก็เรียบร้อยเดี๋ยวเหลือแค่ล้างนะครับจะส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวสำหรับ รถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นขนาดเล็กรองกระสอบนะครับขวัญใจชาวไร่ชาวสวนเล็กๆ <laughs> ที่ลูกค้าเรียกร้องนะครับตอนนี้เป็นคูโบต้านะโอเค ก็ฝากติดตามใครชอบคลิปนี้ก็ติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆดูหรือใครมีรถแบบนี้แล้วแล้วไม่รู้ใช้ไม่เป็นนะครับก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูเพื่อจะเป็นประโยชน์ครับทุกท่านนะครับผมเรื่องของการเกี่ยวไปดูคลิปต่อๆคลิปอื่นๆนะครับที่เรามีการเกี่ยวสอนหน้างานให้นะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ